อะไรครับพี่
อ้าวสวัสดีสวัสดีว่าไงปังกรน้องชาย
เป็นไงดูทำหน้าให้เครียดยังไงงานเยอะเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ไม่ไหวเมื่อคืนไปทานเลี้ยงมา
แล้วเป็นไงบ้างพี่
ทานมากเกินที่ท้องอืด
เหรอ
นั่งทำงานนี่ยังแน่นท้องอยู่เลยเนี่ย
แล้วไปกินอะไรมาเนี่ยท้อง
ตัว ต้องยืดตัวเข้าไว้
ไปกินอะไร
อาหารไม่ไม่ว่าง เนื้อย่างสเต็ก
โอ้
ขาหมู
ของหนักๆของชอบเลย
โอ้โหของชอบเลยดิ ของชอบเลยพี่เป็นคนอย่างนั้นแล้วก็ดื่มมาด้วย ทานแน่นท้องวันนี้แน่นท้องไม่ค่อยสบาย
ครับ
ไม่ค่อยสบายเลยเนี่ยเนี่ยต้องกินน้ำส้ม
โอ้
ต้องกินน้ำส้ม
กินน้ำส้มแทนเลยเหรอ
โอ้โหเพื่อให้มันทำไมระบายเข้าไป
สบายใช่ไหม
อ่า อึดอัดไม่ไหวไม่ไหว
แล้วกินเป็นเป็นมากี่วันแล้วอย่างเงี้ย
ฮะ
เป็นมากี่วันแล้วเห็นหน้าหน้าทางท่องเที่ยวมา
โอ้โหหลายวันแล้วสิ
หลายวันเลย
ขนาดบอกจริงนะ ผายลมเนี่ย อย่าอยู่ใกล้
โอ้นี่เลยพี่ผมมีตัวหนึ่งอ่ะก็เป็นเหมือนพี่เลยนะผมหายลมแรงเลยนะแล้วท้องโอ้โหอืดผมได้ตัวนี้มาเนี่ย
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เนอะ อื
ไฟโบติกเนี่ยทำให้ท้องโอ้โหล้างลำไส้ผมดีมากใช่ครับ
ม ไฟโบติกมันดีจริงเลย
ดีจริงครับเนี่ย
โอ้พี่ว่า
เนี่ยไฟโบติกตัวเนี้ยพี่
น้ำส้มนะจะช่วยได้
น้ำส้มช่วยได้ระดับหนึ่งแต่อันเนี้ยดีกว่า
อืม ดีกว่าแน่นะ
เป็นดีท้องด้วยล้างลำไส้พี่พี่ลอง
ไม่ดีหรอก
ดู
เฮ้ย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  ซองแค่นี้นะ
เนี่ย
ซองแค่นี้นะ
เอาให้เนี่ย
อืม ตัวพี่ตัวใหญ่อย่างนี้นะ
ไม่เป็นไรล้างลำไส้พี่หายเลยสะอาดวับเลยยิ่งกว่า
ล้างเอี่ยมเลย
ยิ่งกว่าสไลด์พี่
โอ้ไทย ผายลงนะนี่กินหอมสดชื่น
หาย
กินหอมสดชื่น
อืมก็จริง
เออมันราคาแพงไหมเนี่ยซองเท่าไหร่
ไม่แพงไม่แพง
เหรอ
ราคาไม่แพงตอนนี้ ล้างลำไส้พี่
เออ พอพอพอกินเข้าไปมันมีผลกับร่างกายไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย
เหมือน จะดีท้องร่างกายเหมือนเหมือนเมื่อก่อนใช้กาแฟใช่ไหมแต่นี้เราไม่ใช้กาแฟละใช้ตัวนี้แทน
เหรอ เออ ใช่พี่กินทั้งกาแฟ อาหารหนักๆประเภทเนื้อนี่ชอบมาก
ครับ
เนี่ยท้องไม่ค่อยดีสักครั้ง
อันนี้เลยไฟโบติกเลยไฟโบติกเลยนี่
ไม่รู้จะทำยังไง ไฟโบติก
ช่วย ไฟโบติกเลยเนี่ยแล้วเนี่ยพี่ดื่มทุกคืนเลยนะเช้ามานี่หน้าผ่องใสแบบโอ้โหสบายใครเห็นก็โอ้โหพี่ทำไมหล่อจัง
อืม นี่นะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พี่ขอลองทานซองนี้ก่อน
ได้เลย
ได้ไหม
ได้ครับ
ถ้ามันดีจริง เดี๋ยวพี่ติดต่อ
ได้เลยเดี๋ยว
นะเพราะเพราะพี่นี่มีปัญหาท้องอืดมานานมากเลย
ผมแนะนำไปเป็น
โอ้ยขอบใจมากเลยไอ้น้องเอ้ย
เห็นพี่ทำงานหนักมันก็นำหน้าเครียดก็สงสัยพี่
ใช่ที่เนี่ยโอ้โหหน้าดำเขาเครียดไปหมดเนี่ย
พอดี พอดีผมก็มี
เนี่ยงานก็ยุ่งอยู่
พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งก็ เรียกไปหาว่าไม่เป็นท้องเป็นอะไรไม่เป็นเหมือนท้องอืดว่าจะไปแนะนำต่อนี่แหละ
เนอะ อื ม
งั้นผมไปก่อนนะพี่นะ
เออดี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 ขอบใจมากนะสำหรับซองนี้ทดลองก่อนนะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ทดลองก่อนโอ้ ไบโอทิกเอ๊ะจะจริงหรือ จะต้องลอง จะสู้น้ำส้มเราได้หรือไบโอทิก ดีกว่าแน่นอน อ่ะเดี๋ยวลอง